สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับวีรชัด Thai Rock TV เหมือนเดิมครับ วันนี้นะครับรายการรายงานข่าวร้อน EP 1 นะครับผมวันนี้จะมานำเสนอเรื่องที่ฮอตที่สุด ซึ่งไม่มีใครที่ไม่รู้จักเลยนะครับ นั่นก็คือเกม Pokemon Go นะครับ เกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ ช่วงนี้คนนิยมเล่นก็จะเป็นเกมที่แบบ ให้ไปเดินจับโปเกมอนตามสถานที่ต่างๆ ให้ไปสะสมนั่นแหละ แล้วก็จะมีโปเกสต็อปเอาไว้เก็บบอลก็จะโดยส่วนใหญ่นะที่เห็นนะที่เป็นกระแสช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยที่ เป็นโปเกสต็อปนะครับ เช่นที่โรงเรียนเราก็เช่นกันนะครับ ที่มีพระแม่มารีตรงเซนต์แมรี่นะครับ เป็นโปเกสต็อปนะครับผม ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็มีภาพเหตุการณ์ครับ เป็นเหตุการณ์ที่ผม live stream เมื่อเช้าผ่านทาง Facebook นะครับ ว่า มีคนมากมายขนาดนี้เลย เป็นภาพที่เพิ่งสดๆร้อนๆเมื่อเช้า มีผู้คนจำนวนมากนะครับ เข้ามารวมกลุ่มกันเล่นนะครับ บริเวณอาคารเซนต์แมรี่นะครับ มาเก็บบอลมาจับโปเกมอนก็ได้ตัวเด็ดๆกลับไปหลายตัว เมื่อเช้าผมได้ไป 5 ตัวครับท่านผู้ชมครับเอาล่ะครับในวันนี้นะครับ เราจะต้องมีแขกรับเชิญต่อครั้งนะครับ ในการอัด1คลิปนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เราจะเชิญมาร่วมรายการในวันนี้นะครับเอาละครับ ตอนนี้เรียนสายคุณไทยคมครับ สวัสดีครับพี่ไทยคมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อก็ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับไม่ค่อยเจอ <laughs> ไม่ค่อยเจอพี่ไทยคมที่โรงเรียนเลยนะครับผม
ใช่ครับช่วงนี้ภารกิจ ที่ทำงานค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับมี หลากหลาย งานหลากหลายที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย นะครับในหลายหน้าที่นะก็ทำให้ไม่ค่อยได้กลับไป
ครับผม
กลับไปโรงเรียนนะครับก็อาจจะมีเวลากลับไปช่วงสั้นๆนะไปทานข้าวกลางวันนะครับหรือว่าอาจจะไปตอนเย็น
ครับผม
แต่ว่าคงไม่มีเวลาได้ไปเหมือนช่วงก่อนนะที่จะไปอยู่ได้นานๆเนี่ยนะครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไอ้เกมตัวนี้กันนะครับ พี่ไทยคมเล่นเกมนี้เป็นไหมครับ
พอดียังตามไม่ทันครับอายุแก่ไปหน่อยนะ
ตาม
ยัง
<laughs> ตามไม่ค่อยทันนะครับ
คือจริงๆที่ทำงาน หลายหลายคนก็เล่นนะครับหลายคนก็เล่นก็กำลังโหลดมาแล้วครับเดี๋ยวกำลังจะ ลองเล่นดู
กำลังจะทดลองเล่นดู
นะครับ
ครับผม พี่แล้วคือทีนี้อ่ะพี่พอรู้บ้างหรือเปล่าว่าที่โรงเรียนเราเนี่ยเมื่อเช้าอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพอรู้บ้างหรือเปล่า
ครับก็ เปิด ตื่นมานะครับเปิด Facebook มาก็เห็นที่อยู่ที่เซนต์แมรี่กันเต็มเลยนะครับตอนแรกก็ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ
<laughs> คือโรงเรียนเราเนี่ยมันมี PokéStop คือมันคือเป็นจุดเก็บบอลนะครับพี่ก็คือจะเก็บไอ้ลูกบอลที่เอาไว้โยนใส่
อ๋อครับ อ๋อ
monster เพื่อจะเก็บมันเนี่ยครับ ที่ตรงบริเวณเซนต์แมรี่ครับผมและคือทีนี้อ่ะคนก็จะไปออกันเต็มเลยอย่างภาพเหตุการณ์ที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก็เป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของโรงเรียนเราเลยนะครับที่มีคนมารุมกันเล่นเกมเยอะขนาดนี้นะครับผมเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นจากในโรงเรียนเราไหมครับ
ครับก็เหตุการณ์แบบนี้นะครับตอนถ้าเป็นกรณีเล่นเกมแบบนี้ไม่เคยมีนะครับ
น่าจะเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครั้งแรกในเท่าที่รับรู้มาเท่าที่ทราบมาในครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรก
ถ้าเป็นครั้งก่อนๆในส่วนมากก็จะเป็นเรื่องอะไรครับพี่
มีสักสองสามครั้งนะครับที่มีถ่ายทำรายการรถโรงเรียนนะครับก็มารุมดูออกันแขกรับเชิญนะครับ
คุณบี้เดอะสตาร์ใช่ไหมครับ
แล้วก็ ใช่ครับมีบี้เดอะสตาร์มีดิวเดอะสตาร์นะครับ
เรามาเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับหลังจากที่ Pokemon Go นะครับได้เข้ามาในเมืองไทยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2559 ที่ผ่านมานะครับก็ส่งผลกระทบต่อผู้เล่นหลายๆคนที่ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับมีหลายคนนะครับโหลดมาเล่นกันเยอะเลยทีเดียวเป็นกระแสเลยภายในวันนั้นซึ่งผมตามได้จากใน Facebook นะครับผมก็เขี่ยๆดูโอ้ไอ้นี่ก็เล่นไอ้นี่ก็เล่นโอ้โห เอาละทำไงล่ะก็โหลดมาดิโหลดมาเล่นแรกก็เล่นไม่เป็นหรอกแต่เล่นง่ายนะ นี่ชมครับนี่และนี่ก็เป็นตัวเกมนะครับ ตัวเกม ถ้าเจอโปเกมอนก็ โยนโปเกบอลเพื่อจับมันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทีนี้ มันก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่เรียกว่า PokéStop นะครับซึ่งเป็นจุดที่เอาไว้เก็บ พวก โปเกบอลหรือไม่ก็ item อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือตัวเรานะครับเราต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปหาพวกตัวโปเกมอนนะครับมันก็จะเชื่อมต่อกับแผนที่นะครับจะโยงไปถึงจุดต่างๆนะครับว่าจุดนี้มีอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับถ้าเจอข้างทางเราก็เก็บมาสะสมในคลังของเราอะไรประมาณนี้ถ้าผมพูดขัดข้องก็ขอโทษด้วยนะครับเอาล่ะครับพี่ไทยคมครับเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันเลยนะครับว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คิดว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อ นักเรียนโรงเรียนเราหรือว่าโรงเรียนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ไทยคมคิดว่ายังไงครับ
ครับถ้าผลกระทบนะครับสำหรับตัวนักเรียนเองนะครับสำหรับผู้เล่นเนี่ยก็ ต้องรู้จักเล่นอย่างมีขอบเขตนะครับแล้วก็ รู้จัก ยับยั้งชั่งใจรู้จักพอนะครับตัวผลกระทบก็คือบางทีอาจจะ ถ้าเล่นมากไปก็อาจจะเสียเวลาตรงนี้ไปนะครับ แทนที่เวลาที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ต้องมาเสียไปเพราะเกม ตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้ เล่นอย่างมีขอบเขตแล้วกันนะ เล่นให้พอสนุกนะครับ
ครับผมครับ ก็นี่นะครับเป็นคำแนะนำจากพี่ไทยคมนะครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีข่าวคราวเกี่ยวกับว่ามีเด็กนะครับโดนรถชนเนื่องจากว่ามัวแต่ตามหาไอ้ตัวโปเกมอนเนี่ยนะครับ แล้วบังเอิญมันอาจจะไปอยู่กลางถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็นี่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับคุณไทยคมครับ
ครับ โดยเฉพาะนะครับ เดิน กลางถนนเนี่ยนะครับ แล้วก็หาเดินริมถนนเนี่ย บางทีเราเดินอยู่ริมถนนอยู่ดีๆ ตามัวแต่ ก้มมองโทรศัพท์นะครับ มัวแต่หาโปเกมอนเนี่ยอาจจะเดินเฉมากลางถนนเลยก็ได้นะครับ หรือขับขี่รถยนต์จักรยานยนต์นะครับ บางที อยากจะเจอโปเกมอนหยุดเฉยๆเลยนี่ก็อันตรายนะครับ
มันก็ได้มีเหตุการณ์แบบนี้ออกมาอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าเอาเกมนี้นะครับออกมาเล่นกันแล้วก็ไปตามหาตามสถานที่ต่างๆ คล้ายๆว่าไปบุกรุกสถานที่ราชการ อันนี้คุณไทยคมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับถึงผู้เล่นนะครับ บาง location ของตัวเกมเองเนี่ยนะครับ ที่จะไปจับ โปเกมอนต่างๆเนี่ย บางที่อยู่ในบริเวณสถานที่ราชการ หรือในสถานที่ควบคุมสถานที่หวงห้ามนะครับ ก็อยากจะฝากถึงตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะสถานที่ราชการเอง หลังเวลาราชการ 16:30 น.แล้วก็ไม่ควรที่จะเข้าไปนะครับ ผมก็ได้รับแจ้งมาที่ทำงานผมเองนะครับ ก็มีเข้าไปตอนสักประมาณเมื่อวานนะครับ ช่วง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ ก็ ทีแรกทางรปภ.เขาก็ไม่รู้นะ เขาก็งงนะครับ เขาก็ถามว่ามาทำอะไรมาจับโปเกมอน ก็งงกันหมดเลยนะครับ ก็เขาก็ไม่รู้ว่าโปเกมอนคืออะไร ตอนนี้รู้แล้วครับนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้เล่นนะครับ ว่าสถานที่ที่บางส่วนที่เป็นสถานที่ราชการนี่ก็ ขอให้งดด้วยนะครับผมมาดูว่าสถานที่ใดที่จะเหมาะสมที่จะเข้าไปนะครับ
ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่ถ้าไม่มีการฝากโทรศัพท์เนี่ยพี่ มันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะเล่นกันทั้งวันทั้งคืนประมาณนั้นหรือเปล่า
ก็คงเท่าที่เห็นนะฮะ เท่าที่เห็นเพราะว่าต้องกล่าวว่ามันเป็นกระแสระดับโลกนะ เท่าที่เห็นนี่ถ้าไม่มีการฝากโทรศัพท์นี่ทั้งคงจะมีเดินทั่วโรงเรียนและทั้งเดินทั้ง รถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามานะครับ ตามหากันก็คงจะเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดนะ ไม่ใช่แค่เพราะในโรงเรียนนะ เป็น เห็นที่อื่นนะ ที่ในกรุงเทพเองนะ ก็หลายที่ที่มีภาพปรากฏออกมาแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ในโรงเรียนเราก็เช่นกันนะครับ
นี่ก็เป็น คำสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับที่เราได้มาคุยกับแขกรับเชิญในรายการของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือคุณไทยคมครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากจะให้คุณไทยคมฝากผลงานตัวเองหน่อยนะครับไปไหนบ้างเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับผลงานนะครับ ช่วงนี้ส่วนใหญ่เอาเป็นว่าทำงานแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ความเคลื่อนไหวก็คือ ทำงานนะครับ ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ที่อยากจะฝากก็ ไม่มีอะไรมากง่ายๆนะครับ ก็ คิดถึงกันบ้าง อย่าลืมกันว่าแต่ก่อนเราเคยผ่านอะไรมากันบ้างนะครับ เราเคยทำกิจกรรมอะไรด้วยกันมาบ้างแม้รุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมกันนะครับ อาจจะเพราะว่าตอนรุ่นนี้เข้ามา ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะ พี่ก็ไม่มีเวลาแล้วนะครับ ส่วน อื่นๆนะครับ ก็มีอะไรก็ทักมาได้นะครับ
ที่ Facebook คุณไทยคมนะครับ ซึ่งก็เนี่ยครับ เดี๋ยวแนบไว้ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เลย
ครับ อยากจะคุยอะไร อยากจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จะคุยอะไร อยากจะบางทีไม่มีอะไรอยากจะรู้จักก็ทักมาได้นะครับ หรือว่ารู้จักกันแล้ว อยากจะรู้จักกันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทักกันได้นะครับ ผมไม่กัดนะ
พอก็เห็นบางคนเก่งนะครับบอกเฮ้ยพี่ไทยคมน่ากลัวอะไรอย่างนี้ก็ทักไปได้พี่เขาก็ใจดีก็เนี่ยนี่แหละนี่คือพี่ไทยคมเป็นกันเองนะครับ
นะครับ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณครูหลายท่านนะ ก็จะพูดถึงนะครับ พูดถึงพี่เองนะครับ ก็ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมที่คุณครูพูดมานะครับ ไม่ว่าจะครูท่านไหนพูดนะ ก็ถามมาได้นะ ถามมาทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ
แล้วผมก็จะมีเรื่องสุดท้ายที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับพี่ไทยคมนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักหรอกเหมือนที่พี่เขาพูดเมื่อกี้ว่า ให้อย่าลืมกันให้จำกันว่าที่ผ่านมาเราเคยทำกิจกรรมร่วมกันไอ้ตรงนี้ครับน้องๆบางคนหรือว่าเพื่อนๆต่างโรงเรียนนะเนี่ย อาจจะงงว่าเอ๊ะที่พี่เขาพูดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงอะไรอย่างนี้มันก็หมายความว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่เขานะครับเคยได้เป็นบุคคลที่สำคัญในการร่วมกิจกรรมของคนหนึ่งเลยนะครับของโรงเรียนครับผมเขาก็ได้ช่วยงานเขาเป็นคนดีครับพี่เขาเป็นคนดี หน้าตาก็ดีด้วยนะครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับเรื่องนี้
เป็นนักเรียนอาสานะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ต้องลาคุณไทยคมแล้วครับกราบสวัสดีคุณไทยคมครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการรายงานข่าวร้อนนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ